ไอติม พริษฐ์ยันไม่ทราบเพื่อไทยนัดขอขมา วันนี้ที่รัฐสภานายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทย ระบุว่าจะมีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลเพื่อขอโทษ และขอให้สมาชิกโหวตแคนดิเดตนายก จากพรรคเพื่อไทยว่าเป็นข้อมูลที่ตนเพิ่งทราบ ตนไม่ได้ทราบมาก่อน แต่ท่าทีและจุดยืนของพรรคก้าวไกลต้องให้ผู้เจรจาที่มีข้อมูลครบถ้วนมาชี้แจง ส่วนในที่ประชุมพรรคเมื่อวันที่ แปด สิงหาที่ผ่านมานั้น ไม่ได้มีการพูดคุย ไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องการโหวตนายก เพียงแค่เป็นการประชุมระเบียบวาระที่จะเข้าสู่ที่ประชุมสภารวมถึงหารือเรื่องกฎหมายเปลี่ยนประเทศทั้งสามชุดที่ได้ยื่นวันนี้ เมื่อถามว่าส่วนตัวแล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาขอโทษ ทางนายพริษฐ์เองจะรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวกล่าวว่าส่วนตัวนั้นไม่ได้แทรกแซง แต่จุดยืนของพรรคชัดเจนกว่า เมื่อถามว่าภายในพรรคได้มีการพูดคุยถึงเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นายปฏิพัฒน์สันติพาดา ที่จะต้องลาออกจากพรรคก้าวไกล เป็นฝ่ายค้าน นายพริษฐ์กล่าวว่า เราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปตรงนั้นเลยครับ จนคิดว่าเรื่องของข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเราทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยเมื่อถึงวันนั้นอีกที และอย่างไรก็ต้องรอดูท่าทีที่ชัดเจน ว่ารัฐบาลใหม่นั้นเป็นรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยพรรคอะไรบ้าง ซึ่งการดำรงตำแหน่งของประธานสภาก็จะมีความชัดเจนตรงนั้น เมื่อถามว่าคิดอย่างไรที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ามีการสลายขั้วทั้งหมด นายพริษฐ์กล่าวว่า ตนคิดว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลชัดเจนมาตลอด ว่าผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาได้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง จึงมาเป็นคะแนนสนับสนุน แปด พรรคการเมืองที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ฉะนั้นเราเชื่อว่าพันธมิตรจาก แปด พรรคเดิมเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประเทศนั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นการยืนยันที่หนักแน่นของสสหนุ่มนั่นเองค่ะ